หากเรากล่าวถึงมือขวาของพระพุทธเจ้าคือพระสารีบุตร ผู้มีสติปัญญาเป็นเลิศกว่าพระอรหันตสาวกทั้งปวง เราจะไม่พูดถึงเบื้องซ้ายหรือว่ามือซ้ายของพระพุทธเจ้ามิได้เลยครับ ใครครับที่อยู่ในรูปปั้นของทุกๆวัดทางฝั่งซ้ายมือของพระองค์ หากเรามองไปที่ทางขวาและคือพระสารีบุตรผู้มีสติปัญญาทางซ้ายครับคือผู้ที่มีฤทธิ์มาก คือพระโมคคัลลานะ พระโมคคัลลานะเป็นผู้ที่ได้ชื่อว่ามีฤทธิ์มากเป็นเลิศนะครับด้านอิทธิฤทธิ์ในบรรดาพระอรหันตสาวกทั้งหมด ประวัติของพระโมคคัลลานะค่อนข้างน่าสนใจ และเหลือเชื่อครับว่าในอดีต พระองค์เคยทำร้ายบิดามารดาจนถึงขั้นเสียชีวิตด้วยความตั้งใจนะครับไม่ใช่อุบัติเหตุ ที่พูดถึงคือในอดีตชาติก่อนๆเลยเนี่ยพระองค์เนี่ยแต่เดิมเนี่ยเป็นผู้ที่มีความกตัญญูกตเวทีต่อบิดามารดาแต่ด้วยความที่บิดามารดาของท่านเป็นผู้ที่พิการไม่สามารถที่จะดูแลตัวเองได้ พอแต่งงานไปด้วยความที่เชื่อฟังศรีภรรยาศรีภรรยาก็ยุตอนเช้ายุตอนเย็นยุไปยุมาด้วยการที่ฟังไปหลายๆครั้งก็เริ่มที่จะใจอ่อน ก็ออกเล่ห์อุบายพาบิดามารดาเดินทางไปที่อื่นโดยโดยที่ว่าท่านนั้นตาบอด พระโมคคัลลานะในอดีตก็แกล้งทำเป็นเสียงโจรนะครับ มาปล้นชิงวิ่งราวในขณะนั้น ด้วยความที่บิดามารดาของท่านก็รักพระโมคคัลลานะ ก็บอกให้รีบหนีไปนะครับเดี๋ยวท่านจะรับมือกับโจรผู้ร้ายเองให้ลูกรีบรีบหนีไป ถึงแม้ว่าบิดามารดาจะได้รับความเดือดร้อนเพียงใด แม้ว่าโจรคิดว่าจะมีโจรมาปล้นชิงวิ่งแล้วก็ยังห่วงลูกของตนเองนะครับบอกให้ลูกของตัวเองหนีไปก่อน แต่ในขณะนั้นพระโมคคัลลานะก็ยังคิดไม่ได้ สุดท้าย ท่านก็ทุบตีบิดามารดาจนบาดเจ็บ และเสียชีวิตในที่สุด กรรมของท่านนั้นใหญ่หลวง จนถึงแม้ขณะที่ท่านได้เป็นพระอรหันต์แล้วก็ตาม ในขณะที่ท่านตรวจชีวิตตรวจดวงวิญญาณของท่านเองว่าท่านจะดับขันธ์นิพพานในอีกกี่วัน ท่านพบว่าอีกเจ็ดวัน ท่านจะดับขันธ์นิพพาน และท่านก็ตรวจดวงชะตารู้ว่าเดี๋ยวจะมีโจรมาทำร้ายท่าน จริงๆแล้วด้วยฤทธิเดชของพระโมคคัลลานะ ถามว่าทำไมถึงยอม ให้โจร มาปล้นชิงวิ่งราวและทุบตีท่าน โจรมาจากไหน เนื่องจากพระโมคคัลลานะเนี่ยมีอิทธิฤทธิ์มากนะครับ ว่ากันว่า มีเศรษฐีในเมืองแห่งหนึ่ง เอาไม้อย่างดี เอาวัตถุดิบอย่างดีมาทำเป็นบาตรของพระ แล้วก็ โพลธนาประกาศข่าวสารไปว่า ใครก็ตามที่เป็นพระอรหันต์ ขอให้บินเหาะมาเอาบาตรที่มีค่านี้ แล้วก็จะได้บาตรมีค่านี้ไปครอบครอง ด้วยความที่ว่า มีฤาษีมีพระอรหันต์ทั้งหลายที่แอบอ้างตนแต่ไม่ได้เป็นพระอรหันต์จริงๆ ก็พยายามทำทุกวิถีทางอยู่เจ็ดวันและเข้าในวันที่เจ็ดเนี่ยยังไม่มีใครสามารถที่จะเหาะเหินเดินอากาศไปหยิบบาตรอันมีค่านั้นได้เลย เหล่าเศรษฐีนั้นก็รู้สึกเคลือบแคลงในพระพุทธศาสนา เคลือบแคลงในความเป็นพระอรหันต์ว่าพระอรหันต์นั้นไม่มีอยู่จริง พระโมคคัลลานะในขณะนั้นก็บิณฑบาตเดินมากับพระที่เป็นผู้ที่อาวุอาวุโสน้อยกว่าเรียกว่าพระรุ่นน้อง ด้วยความที่ท่านก็เป็นคนที่ใจกว้าง ท่านก็บอกว่าท่านจงโปรดไปหยิบบาตรพระนั้นเถิด พระรูปนั้นก็เหาะเหินเดินอากาศ เพื่อไปหยิบบาตรพระนั้น ทำให้เศรษฐีในเมืองนั้นก็รู้สึกถึงความเลื่อมใสว่า พระอรหันต์มีอยู่จริง พระอรหันต์มีอยู่จริง และทำไมครับ ทำไมเป็นพระอรหันต์ถึงต้องมีคนไม่ชอบด้วย ก็เปรียบเสมือนครับยุคปัจจุบันครับที่ มีการใช้ ความเชื่อ ใช้ความงมงายของประชาชนตาดำๆหากิน ตั้งมนต์ตั้งศาสตร์ตั้งโต๊ะสักการบูชา และเมื่อพระโมคคัลลานะได้ไปถึงที่แห่งใด ก็จะมีแต่คนมากราบสักการบูชาก็ทำให้ สำนักอื่นที่ไม่ใช่พระพุทธศาสนาที่แท้จริงเสียผลประโยชน์ ก็เกิดความขุ่นข้องหมองมัวและเมื่อถึงการที่ขัดสน จนปัญญานะครับและเห็นพระโมคคัลลานะบิณฑบาตอยู่เพียงแค่รูปเดียว ก็ นึกอยากจะทำร้าย แต่ด้วยสิ่งที่ผมเล่าไปเบื้องต้นเนื่องจากว่าพระโมคคัลลานะได้ตรวจดวงชะตาชีวิตว่านี่คือบาปของตน ที่เคยกระทำไว้ในอดีต ท่านจึงยอมครับ ยอมให้โจรเหล่านั้นทุบตีจนกระดูกของท่านแหลกละเอียด ท่านเจ็บปวดรวดร้าวทรมานแต่ท่านก็ยอม สุดท้ายเมื่อโจรทุบตีร่างของท่าน จนกระดูกป่นปี้ โจรกันก็เดินทางไป ด้วยอิทธิฤทธิ์ของพระโมคคัลลานะ ผมพูดย้ำนะครับ ด้วยอิทธิฤทธิ์ของพระโมคคัลลานะ ท่านประกอบกระดูกร่างตัวเองขึ้นมาใหม่ แล้วก็ไปกราบ พระพุทธเจ้าเพื่อลาไปปรินิพพาน เรื่องของพระโมคคัลลานะผู้มีฤทธิ์มาก ก็ยังกล่าวได้ในอีกหนึ่งตำนานก็คือ ท่าน จะไปเทศหรือจะไปบอกกล่าวแก่พระรูปหนึ่ง ซึ่ง กำลังไปตั้งสำนักของตนเอง คือพูดง่ายๆ คือไปอยู่นอกรีตของพระพุทธศาสนา พระพุทธศาสนาเนี่ยมันมีแก่นแท้ของเขาอยู่นะครับ ว่าจะต้องมีหลักการที่ถูกต้อง การเชื่อในฟ้าฝน การเชื่อในดวงดาว หรือการเชื่อในการบูชาเทพเจ้านั้นบางครั้งไม่ได้อยู่ในศาสนาพุทธ หรือการอดอาหารอดอยากอย่างเต็มที่ไม่ได้อยู่ในศาสนาพุทธ มีพระสงฆ์รูปหนึ่งซึ่ง พระพุทธเจ้าท่านมองว่า ให้พระโมคคัลลานะไปตามกลับมาอยู่สำนักของเราเถิด เพราะว่า พระสงฆ์รูปนี้ มีความสามารถที่จะบรรลุธรรมได้ พระโมคคัลลานะก็ไปถึง ไปตามพระสงฆ์รูปนั้น ด้วยความที่พระสงฆ์รูปนั้นก็ไม่ได้รับไม่ได้มีการต้อนรับอย่างดีนะครับ ก็ไม่ได้มีที่พักที่พำนักอาศัยให้ก็บอกว่าพระโมคคัลลานะท่านกลับไปเถิด เราไม่ได้มีที่พักให้แก่ท่าน พระโมคคัลลานะก็เหลือบมองไปเห็นขวับ เห็นกองทรายอยู่กองหนึ่ง ก็บอกว่า ท่านงั้นเดี๋ยวเราขอพักที่กองทรายแห่งนี้ก็แล้วกัน พระภิกษุรูปนั้นก็พยายามที่จะปฏิเสธบอกว่าท่านมันพักไม่ได้ มันเป็นอันตรายอย่างยิ่ง เราไม่สามารถให้ท่านพักที่กองทรายได้ ก็ปฏิเสธไปอยู่หลายรอบ จนแล้วจนเล่า ก็จนความพยายามของพระโมคคัลลานะก็เป็นจริง เพราะ ท่านก็เซาซีจนพระรูปนั้นยอม แต่พระรูปนั้นก็คิดอยู่ในใจว่า ท่านจะไปพักอาศัยในกองทรายแห่งนั้นได้อย่างไร ในเมื่อกองทรายแห่งนั้นมีพญานาคที่มีฤทธิ์ ตนหนึ่ง พำนักอาศัยอยู่ ท่านคิดว่าเดี๋ยวตอนเช้า พระโมคคัลลานะก็คง ไม่สามารถที่จะมีชีวิตอยู่ได้และไม่สามารถมีชีวิตพ้นคืนนี้แน่นอน เพราะว่าพญานาคตนนั้นมีฤทธิ์มาก ท่านก็หลับไป ตื่นเช้าขึ้นมา ท่านเห็น สิ่งที่เกิดขึ้น ตรงกันข้าม พระโมคคัลลานะ เดินมาโปรดท่าน ท่านเห็นภาพตรงหน้า คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นเมื่อคืนก็คือ พญานาคตนหนึ่ง เห็นพระเดินมาเพื่อจะมาพำนักอาศัย ก็บอกว่า ไม่ให้เข้ามาพำนักอาศัยที่กองทรายแห่งนี้ เพราะข้าพเจ้าใช้เป็นวิมานสถิตอยู่ พญานาคตนนั้นก็พ่นไฟ ซึ่งมีความร้อนและมีพิษแรงมากแก่พระโมคคัลลานะ ด้วยความที่พระโมคคัลลานะมีอิทธิฤทธิ์มาก ท่านก็ตั้งกสิณก็คือสายสายในเลย ท่านก็ตั้งอิทธิฤทธิ์มาแล้วก็ พ่นไฟกลับไปที่พญานาคตนนั้น สุดท้าย พญานาค แพ้เรียบยกธงขาว ก็ยอมจำนนต่อพระโมคคัลลานะ ก็เลื่อมใสในพระพุทธศาสนา และในตอนเช้าวันนั้น พระรูปนั้นก็ได้รับการเทศน์จากพระโมคคัลลานะ แล้วก็เห็นว่าพระโมคคัลลานะสามารถปราบ ปราบพญานาคตนนั้นได้สำเร็จ จึงทำให้พระรูปนั้นกลับสู่ สำนักสงฆ์ที่เป็นพระพุทธศาสนาโดยแท้จริง นี่คือเรื่องเล่าของพระโมคคัลลานะครับว่า ท่านเป็นผู้ที่มีอิทธิฤทธิ์มาก มีอิทธิฤทธิ์มากจนนับว่าเป็นผู้ที่มีความเป็นเลิศที่สุด ในการมีอิทธิฤทธิ์ แต่ผมเล่าเรื่องนี้สะท้อนให้เห็นถึง กรรมใดที่ทำในอดีต นะครับ กรรมใดที่ทำในอดีต แม้ว่าชาตินี้ เราจะทำดีแค่ไหน เราจะเป็นคนเก่งแค่ไหน เป็นคนรวยแค่ไหน หรือเป็นคนประเสริฐแค่ไหน กรรมที่ทำไปแล้ว มิอาจลบล้างว่าไม่ได้ทำได้ พูดง่ายๆ อันไหนที่ทำไปแล้วก็คือทำไปแล้ว ยังไงก็ต้องชดใช้กรรม สิ่งนี้เป็นสิ่งสำคัญเพราะผมเล่าตั้งแต่คลิปที่หนึ่งแล้วว่า แม้แต่พระศิวลีก็เคยทำบาปนะครับ นอกจากเรื่องของการทำกรรมของพระโมคคัลลานะและฤทธิเดชของพระโมคคัลลานะ ผมอยากจะเล่าถึงเรื่องของ กว่าจะเป็นพระอรหันต์ของพระโมคคัลลานะ มันมีอุปสรรค มันมีที่มาและใครรู้ไหมว่า แต่เดิมนั้นท่านเป็นคนขี้เศร้ามาก พระโมคคัลลานะเนี่ยนั่งสมาธิทีไร หลับปุ๋ยทุกที นั่งห้านาทีสิบนาทีหลับ นั่งไปสักพักหลับ พระพุทธเจ้าจึงให้เคล็ดนะครับว่า ทำลำดับที่หนึ่ง ถ้าลำดับที่หนึ่งยังไม่หายง่วง ลุกขึ้นมาเดินจงกรม เดินจงกรมยังไม่หายง่วง เอาน้ำโปะหน้าโปะหลังล้างหน้าล้างตาโปะแขนโปะขา เอาน้ำล้างหน้าโปะแขนโปะขา ทำทุกอย่างแล้วยังไม่หายง่วง ไปนอนเถอะ นอนอย่างมีสติแล้วท่าน ก็ตื่นขึ้นมาไม่หลงอยู่กับการนอน หมายถึงว่าเมื่อเรารู้สึกตัวก็ไม่ต้องหลงกับการนอน ลุกขึ้นมาเลย อย่าพอใจ อย่ายินดี อย่ามีความสุขกับการหลับนอน เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ไม่มีใครหรอกครับ เก่งมาแต่เกิด ไม่มีใครเป็นพระอรหันต์โดยที่ไม่ผ่านการฝึก บรรดาผู้ที่ฟังเทศน์ฟังธรรมง่วงเหงาหาวนอนทั้งหลาย มันมีหลักการ มันมีวิธี ถ้าทำไม่ได้ไม่หายง่วง นอนให้พอเถอะครับ นะครับ เรื่องของพระโมคคัลลานะที่ผมเล่าให้ฟังวันนี้ ก็มีประเด็นเพียงเท่านี้นะครับ ผมหวังว่าทุกคนจะนำเกร็ดประโยชน์ไปใช้ นำความรู้ไปใช้ในชีวิตประจำวัน และขอให้ทุกคนเชื่อในการทำกรรมดีครับ เล่าให้ฟัง สวัสดีครับ